สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาพบกับแอดปาร์ตี้เหมือนเดิมนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทย-หุ้นนอกปังๆนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนรูดเบิ้ลทิ้งไว้นะคะ คืนนี้แอดให้ดาวโจนส์ให้ทุกคนรูด3นะคะ แอดเจาะให้37ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 64 รูดเบิ้ลรูด3 เจาะ37 นะคะทุกคน และเพื่อไม่พลาดการติดตามให้ทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ